อันโบยอนจากนักแสดงสมทบเคยทำงานก่อสร้าง สู่พระเอกผู้ครองหัวใจจีซู BLACKPINK อันโบยอน อันโบยุน อาจไม่ใช่นักแสดงหนุ่มที่เป็นที่พูดถึงในหมู่แฟนๆชาวไทยกันมากนัก แต่ผลงานที่ผ่านมาของเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอันโบยอนกำลังมีอนาคตในวงการบันเทิงที่สวยงาม และยังกำลังไปได้สวยกับความรักที่กำลังคบหาดูใจกับจีซู BLACKPINK อันโบยอน อันโบยุน ประวัติอันโบยอน ชื่อ อันโบยอน อันโบยุน อันโบยอน วันเกิด วันที่ 16 พฤษภาคม 1988 บ้านเกิด ปูซาน เกาหลีใต้ ส่วนสูง 186 เซนติเมตร Instagram @bohyunahn ประวัติอันโบยอน อันโบยุน อันโบยอน อันโบยอนนักมวยสุดหล่อร่างบึกดีกรีเหรียญทอง อันโบยอนในปัจจุบัน เป็นที่จดจำในฐานะนักแสดงหุ่นดีร่างใหญ่แน่นจากการที่เขาจบจากโรงเรียนกีฬา ปูซานสปอร์ตไฮสคูล ปูซานสปอร์ตไฮสคูล รวมถึงการเป็น เจ้าของเหรียญทองในการแข่งขันนักมวยสมัครเล่นอีกด้วย อันโบยอนกับเส้นทางนักแสดงที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แน่นอนว่ากว่าที่อันโบยอนจะเป็นที่รู้จักของแฟนๆ คอซีรีส์เกาหลีก็ผ่านมาหลายปีหลายสิบผลงานแล้วเหมือนกัน อย่างที่รู้กันว่าแฟนๆส่วนใหญ่อาจจะรู้จักอันโบยอนจากอีแทวอนคลาส อีแทวอนคลาส แต่จริงๆ แล้วอันโบยอนมีผลงานการแสดงก่อนหน้านั้นหลายเรื่อง รวมถึงบทบาทในซีรีส์เรื่องดัง Descendants of the Sun Descendants of the Sun ที่แสดงร่วมกับซงจุงกิและซงเยคโยด้วย อันโบยอนเริ่มเข้าวงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบในปี 2007 ก่อนจะเริ่มเข้าสู่วงการการแสดงในปี 2014 ด้วยซีรีส์ Golden Cross to Mother My Secret Hotel Golden Cross to Mother และ My Secret Hotel แน่นอนว่าแต่ละเรื่องเขาไม่ได้รับบทนำ จึงทำให้เขายังไม่เป็นที่รู้จักของแฟนๆ มากนัก แม้กระทั่งในปี 2016 ที่เขาได้รับบทเป็นพิคโคโลพิคโคโลในเรื่อง Descendants of the Sun Descendants of the Sun ในปี 2016 แฟนๆ หลายคนก็จำไม่ได้ว่าเขาเคยเล่นเรื่องนี้ด้วยซ้ำ อันโบยอนยอมรับเคยทำงานก่อสร้างระหว่างที่เป็นนักแสดงเพื่อหาเลี้ยงชีพ แม้ว่าเขาจะได้งานแสดงอย่างต่อเนื่องทุกปีทั้งซีรีส์และภาพยนตร์ แต่ด้วยความที่เป็นเพียงบทเล็กๆ ยังไม่เป็นที่จดจำมากนักทำให้รายได้จากงานแสดงเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตในเมืองหลวงของหนุ่มจากปูซาน อันโบยอนเคยให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ Knowing Brother Knowing Bros ว่า ผมเคยทำงานในไซต์ก่อสร้างเพื่อหารายได้เพิ่มในขณะที่ผมก็กำลังทำงานในวงการแสดงอยู่ด้วย ในช่วงแรกๆผมทำงานพาร์ทไทม์หลายอย่างมาก ทั้งที่ปั๊มน้ำมันศูนย์อาหารหรืองานพวกวันเดียวจบต่างๆ เพราะตอนนั้นค่าครองชีพที่สูงมากทำให้ผมใช้ชีวิตอย่างลำบากจริงๆ แม้กระทั่งตอนที่ผมได้เล่นในเรื่อง Descendant of the Sun ผมก็ยังทำงานในไซต์ก่อสร้างอยู่ ตอนนั้นเพื่อนๆในปูซานคิดว่าผมจะได้ดิบได้ดีเหมือนซงจุงกิไปแล้ว แจ้งเกิดเต็มตัวจาก Itaewon Class Itaewon Class พลิกบทบาทใน See You in My 19th Life อันโบยอนได้ ฉายแววอย่างเต็มที่ในเรื่อง Itaewon Class Itaewon Class ในปี 2020 ที่เป็นบทตัวร้าย รับส่งบทอย่างดุเดือดกับพักซอจุนส่งให้เขาเป็นที่พูดถึงและจดจำในฐานะนักแสดงมากขึ้น และคว้ารางวัลการแสดงมากมาย ทั้งรางวัล Rising Star Actor จาก Korea First Brand Awards และรางวัล Rising Star Actor of the Year จาก Brand of the Year Award Rising Star Actor จาก Korea First Brand Award และรางวัล Rising Star Actor of the Year จาก Brand of the Year Award แม้ว่าอันโบยอนจะมีผลงานทั้งซีรีส์และภาพยนตร์หลายเรื่อง และเขามีงานแสดงอย่างต่อเนื่องทุกปี แต่เขาก็ยังไม่ได้สปอตไลท์ให้เล่นบทพระเอกอย่างมากก็พระรองที่แอบชอบนางเอกในเรื่อง Her Private Life Her Private Life ในปี 2019 แต่หลังจากที่เขาเป็นที่รู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตาจากเรื่อง Itaewon Class Itaewon Class ทำให้เขาได้รับบทที่โดดเด่นมากขึ้นทั้งเรื่อง Cross Kairos ที่ทำให้เขาได้รับรางวัลใหญ่อย่าง Best New Actor จาก MBC Drama Award และได้เป็นพระเอกครั้งแรกในซีรีส์ You Sell You Sell คู่กับนักแสดงสาวชื่อดัง คิมโกอึนต่อ ด้วยบทพระเอกบูแอคชั่น My Name และ Military Prosecutor Doberman Military Prosecutor Doberman รวมถึงการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของเขา จากภาพลักษณ์นักแสดงหนุ่มร่างบึกที่ต้องโชว์เรือนร่างและรับบทบู๊ หนักๆมาตลอดกลายเป็นหนุ่มทายาทเศรษฐีที่มีปมชีวิตตอนเด็กจนกลายเป็นคนอมทุกข์และมีบาดแผลในใจตลอด เวลาในซีรีส์โรแมนติกดราม่า See You in My 19 Life See You in My 19th Life ที่เขาลงทุนลดน้ำหนัก 8 กิโลกรัม เพื่อรับบทนี้และการแสดงยอดเยี่ยมจนได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากคนดูทั่วโลก อันโบฮยอนเคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสารซิงเกิลว่า ผมไม่อยากสูญเสียปณิธานที่ผมตั้งไว้ตั้งแต่แรก ผม อยากแสดงต่อไปผมรักการแสดงมากและผมจะมุ่งไปข้างหน้าอยู่เรื่อยๆ เหมือนที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ เชื่อว่าเส้นทางนักแสดงของอันโบยอนยังไปได้สวยอีกนานแน่นอน